ศึกสิทธิ์ทอกาฬสินธุ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรกิตติกอวัยรุ่นทำมวยเวทพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับวรินทร์จันฉ่ำให้คะแนน3ท่านกฤษณรักษ์ประเสริฐสุดอารานุชกลางและปรวัตรแขกสิงห์ทรครับ
นี่ครับดูประวัติกันก่อนนะครับไฟแดงเจ้าเพชรขุนศึกศิษย์ ท.กาฬสินธุ์ที่ค่ายมวยของอบจ.จังหวัดสตูลครับนักชกในดวง
ดูมุมแดงครับเพชรขุนศึกนี่หน้าตาเอาเรื่องเลยนะครับ ในพิกัด100 ปอนด์ครับนัด ชุมนุม
ที่ True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ DTAC ธุรกิจ5ดาว อิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 02-800-8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP Meiji จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายและในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออก
ผลัดกันรุกเลยนะครับเอาขยับเข้าไปเริ่มจะเปิด
เครื่องยนต์8 ปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก10 ปีนะครับ21 โชว์รูม19 ศูนย์บริการใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอขอบพระคุณครับ
นี่ดูว่าเกมนี้เปิดด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเพชรกิติทีมงานนั้นสั่งเดินให้เร็วเลยนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำใน มาดูว่าเพชรขุนศึกมามีขยับหลอกด้วยนะครับในก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เอาละครับเริ่มจะเล่นเกมโอ้แทงเข้าไปเจ็บๆเหมือนกันมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกเอาละครับสถานการณ์ใกล้เคียงกันเลยนะครับมาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับอยู่ที่ว่าใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้ครับ
โอ้เดินปั้มเดินชนเลยนะครับเพชรกิติโอ้ดูครับแม่จังหวะของคอตีครับเขาเรียกว่าลากมาตีโอ้ยกนี้เดี๋ยวดูครับจะต้านวงในได้ไหมครับอ้าวเริ่มจะก่อสู้ครับแม่โดนศอกอีกครับ วงในมาอีกครับโอ้เพชรกิติ แม่ปั้มแข็งแรงครับเก็บไว้ก่อน2ยกแล้วมาปล่อยของครับยก3
โอ้โห นี่ครับ มาอย่างที่เรียนไว้ครับผ้าไฟแดงนี่แชมป์นะครับแชมป์ภาคอีสานน้ำเงินแชมป์ภาคใต้ เพราะฉะนั้นอย่างนี้โอ้โหดูมาเหนียวเหลือเกินเอาในมาจับเด้งตีเข้าไปครับเพชรกิติ แต่ว่าเดี๋ยวดูครับ มานอกกับในแล้วครับตอนนี้ กลางเวทีครับเพชรขุนศึกแดงซ้ายซ้ายกาฬสินธุ์โอ้ยสตูลมาแล้วครับ
โอ้เริ่มจะอัดเข้าไปเนื้อเน้นๆทุกเม็ดเลยนะครับเพชรกิติ ไปรับเยอะไม่ได้นะครับเพชรขุนศึกต้องขยันโต้ด้วยนี่นะครับในเริ่มจะเห็นชัดนะครับเบียดไปแล้วปะทะไปแล้วเนี่ยจังหวะการจับนะครับแล้วก็ล็อกแทงของเพชรกิติเนี่ยดูว่าจะทำได้ดีเอาเริ่มจะเบียดเริ่มจะเร่งเหมือนกันโอ้หนีออกหรือเปล่านะครับดูจังหวะการล็อกต้องใช้เหลี่ยมเข้ามาช่วยเลยครับเพชรขุนศึก
เพชรกิติก็ถือว่ายกนี้นี่เร่งเต็มกำลังแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเพชรขุนศึกรอดตัวไปได้นี่โอกาสจะกลับมาก็ถือว่าอะไรก็ยังไม่แน่ครับนี่ครับ เริ่มจะมีตีโต้คืนไปเหมือนกันครับทางด้าน
500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์แล้วก็รางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่ารอยแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่มอบให้ 30,000 บาทและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเข่านี้ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่าเพชรขุนศึกเริ่มจะขวางแล้วก็แทงได้เจ็บๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เดินเบียดเดินตลอดด้วยนะครับเอาละครับมีจิ้มลำตัวมาดูว่าโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดหรือเปล่านะครับเพชรกิติโอ้โดนจิ้มลำตัวโดนแทงเข้าไปหนักๆเหมือนกัน ทีมงานก็กระตุ้นนะครับที่มุมนี้บอกให้เพชรกิติ เดินนะครับไปถอยไม่ได้นะครับดูนะว่าเพชรขุนศึกเวลานี่แหละครับโอ้เริ่มจับได้แทงได้โอ้เกมนี้สนุกเลยครับคู่นี้
โพพันวงในกันเป็นส่วนใหญ่ก็จริงครับแต่ว่า ยังไม่แน่นอนนะครับเกมการชก ต้องวัดกันที่พละกำลังด้วยครับ นาทีนี้นี่ใครเหลือมากกว่าครับ ที่ไว้โอ้ยครับหมัดขวาจิ้มหมัดบ้างครับอ้าวแม่อย่าเอียงนะครับเข่าซ้ายไป เด้งตีอีกทีครับเพชรกิติ โอ้เพชรขุนศึกนี่แทงได้เจ็บครับแต่ว่าเพชรกิติเนี่ยโต้คืนได้ครับเอา ยก4ครับเหลืออีกครึ่งยกแข้งซ้ายไปก่อนครับจิ้มเข่าคืนมาโอ้เสียบแล้วคาครับลูกนี้เพชรขุนศึกโอ้ยแม่แข้งแล้วศอกครับเอาอย่าซึมนะครับเพชรกิติโอ้โหดูครับอาวุธแกเยอะครับเอาแต่ยังอยู่ได้ครับอยู่ได้เอาคืนอีกแล้วครับชนอีกแล้วครับวงในเสียบโอ้ประสานงานเลยครับเข่าซ้ายอีกที
โอ้โหนี่ครับ มา ชื่นชมน้องๆนักชกรวมถึงค่ายมวยด้วยครับ ดู มาทำมวยออกมาสุดยอดจริงๆครับนี่ใส่กันตั้งแต่ยกแรกแล้วดูครับ โอ้ยมาเดินเข้าไปเจอศอกหน่อยไม่เป็นไรครับประเภทดื้อทะเลาะไม่เลิกอยู่แล้วน้ำเงินเพชรกิติ มาแต่ว่าโอ้โหตั้งคาเอาไว้เลยครับเจ้าเพชรขุนศึกมากลางเวทีก่อนครับ
ดูว่าโดนต่อโดนนะครับออกอาการยุบย่นให้เห็นแล้วครับเพชรกิติเริ่มจะช้าลงเหมือนกันทำให้เพชรขุนศึกก็น่าจะชกสบายขึ้นนะครับดักเตะดักแทงมีลูกขวางเข้ามาช่วยด้วยต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยนะครับเพชรกิติพยายามจะเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ซ้ายนี่ตวัดสูงๆนี่เฉียวไปเฉียวมานะครับแอนเดอร์ซินเกือบได้แจกแล้วล่ะครับ
โอ้นี่ครับปะทะไปปะทะมาแล้วนี่ อยู่ที่ใครจะหมดมากกว่าแล้วครับในช่วงท้ายๆยก4นี่ครับเอาเข่าขวา โอ้โหแต่แข้งนี่ครับจังหวะวงนอกก็ยังมีทีเด็ดอ้าวซึมซึมครับโอ้
รัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตและกาแฟดี7ดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับต้องออกมาฮึดแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกด้วยนะครับยาฉีดที่200,000 บาทเลยให้กับเพชรกิติโอ้แต่ว่าแข้งซ้ายไปเดินแบบนี้นี่จะเข้าทางร่องแข้งเลยนะครับสายมาแต่ละเม็ดนี่หนักๆดูนะครับดูว่าจะหมายก้านคอด้วยนะครับตวัดสูงๆนี่หลายครั้งโอ้โหเตะซ้ายทางซ้ายทำท่าจะหยุดทำท่าจะหยุดเอาละครับดูว่าจะเร่งเกมปิดเกมเลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังขยับเข้าหาต่อนะครับโอ้ยโอ้ยกรรมการยุติการชกเลยนะครับโดนเข้าไปหนักๆนะครับชุดนี้
โอ้โหชุดใหญ่เลยนะครับในยกสุดท้ายครับกะจะ ขึ้นมาพลิกเกมครับเพชรกิติ ก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับเพชรขุนศึกนี่ ออกอาวุธตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับ 1-2 ไม่มีประหยัดอาวุธครับชูมือเลยครับไปที่เพชรขุนศึก
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี